ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ บานปลายหนัก อาร์เนอร์ร้องลิเวอร์พูลลงดาบแบนซาลาห์เกม UCL บูอินเตอร์ อินดี้ไกล่าสื่อโซเชียลซึ่งเน้นรายงานข่าวความเคลื่อนไหวเบื้องลึกในรั้วแอนฟิลด์เป็นหลัก ได้เผยว่าลิเวอร์พูลเรียกประชุมฉุกเฉินเมื่อวันอาทิตย์ที่ 7 ธันวาคม เพื่อถกกันถึงสถานการณ์ดังกล่าว โดยสล็อตร้องขอให้สโมสรลงโทษบังโมสถานหนักด้วยการแบนเขาออกจากทีม ในเกมแชมเปี้ยนลีกบุกไปเยือนอินเตอร์มิลานวันอังคารนี้สื่อเจ้าดังกล่าวเสริมตามมาว่าถึงขณะนี้ซาลาห์ยังไม่ได้ร้องขอย้ายทีมแม้จากการให้สัมภาษณ์ที่สนามเอลแดนโรดเขาจะเอ่ยปากเป็นในว่าอาจย้ายในเดือนมกราคมหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกต้อนรับการมาเยือนของไบรตันวันที่ 13 มกราคมซึ่งจะเป็นเกมสุดท้ายของเขาก่อนผละไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในรายการแอฟริกาคัพออฟเนชั่นกระนั้นก็ดีอินดี้ไกล่าระบุว่าลิเวอร์พูลมีท่าทีพร้อมขายสตาร์ตัวกลั่นเช่นกันเพื่อคว้าเงินก้อนโตแต่ในทางกลับกันหากบอร์ดของทีมเลือกถือหางบังโมโดยตัดสินใจตะเพิดสล็อตพวกเขาจะทาบสตีเวนเจอราร์ดอดีตดาวเตะของสโมสรให้สวมบทกุนซือขัดตาทัพก่อนพิจารณาถึงการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ ภาษากายฟ้องชัดกูรูชี้ซาลาห์อำลาลิเวอร์พูลชัวร์เดือนมกราคมซาร่าดาเลนสแตนตันผู้เชี่ยวชาญด้านการอ่านภาษากายวิเคราะห์ว่าดาวดังของทีมแอนฟิลด์ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าจะย้ายทีมในช่วงเปิดตลาดปีใหม่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์เป็นคนที่น่าสนใจต่อการอ่านท่าทางเขาเปิดเผยชัดเจนผมเชื่อว่าเขาพูดความจริงออกมาจากการให้สัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกถูกโยนความผิดสำหรับปัญหาของลิเวอร์พูลสแตนตันเอ่ย เขาโมโหและโกรธอย่างชัดเจนจากที่ผมเห็นริมฝีปากล่างของเขาแสดงออกถึงความหงุดหงิดเราได้เห็นซาลาห์ยิ้มเช่นกันแต่มันไม่ใช่การยิ้มที่แท้จริงมันเป็นการแสร้งยิ้ม ผมคิดว่าเขาตัดสินใจเรียบร้อยแล้วผมจะไม่เซอร์ไพรส์เลยหากเขามีแผนย้ายในทันทีจากการพูดและแสดงออกของเขาชัดเจนว่าเขาคุ้นชินกับความสำเร็จที่ลิเวอร์พูลแต่ตอนนี้เขามีประเด็นกับทีม โดยส่วนตัวผมคิดว่าเขามองหาทางออกเอาไว้แล้วในตอนนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฟาบริซิโอ โรมาโนเปิดเผยว่าผู้คนภายในสโมสรลิเวอร์พูลต่างพากันตกตะลึงกันอย่างมากกับสิ่งที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์ให้สัมภาษณ์ออกไปเมื่อวานนี้และนั่นก็รวมไปถึงเหล่าบรรดาผู้บริหารระดับสูงและเจ้าของสโมสรอีกด้วย เห็นได้ชัดว่าภายในสโมสรลิเวอร์พูลค่อนข้างช็อกและดูจะตกใจกับคำสัมภาษณ์ของซาลาห์แบบนี้อย่างมากแต่ในขณะเดียวกันก็เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนเมื่อผู้เล่นอย่างโมฮาเหม็ด ซาลาห์นั่งอยู่บนม้านั่งสำรอง3เกมติดต่อกันบางทีพวกเขาอาจจะเข้าใจเขาว่าทำไมถึงออกมาพูดอะไรแบบนี้ นักข่าวชั้นนำอย่างอเล็กซ์ ครูก เบนจาคอบ และรวมไปถึงโดมินิก คิง ลงความเห็นไปในทิศทางเดียวกันเลยว่า น่าจะเป็นเรื่องยากที่เราจะได้เห็นโมฮัมเหม็ด ซาลาห์อยู่ในทีมลิเวอร์พูลสำหรับเกมที่พบกับอินเตอร์มิลานในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันอังคารนี้ และเกมเปิดบ้านพบกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันเสาร์หลังจากที่ซาลาห์ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงความขัดแย้งของเขากับสโมสรลิเวอร์พูลและรวมไปถึงอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมด้วยเช่นกันและนั่นน่าจะเป็นเหมือนชนวนเวลาของการสิ้นสุดเส้นทางรักของเขากับสโมสรแห่งนี้แล้ว และมันแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลยที่ซาลาห์จะสามารถอำลาแฟนบอลในสนามแอนฟิลด์ได้อย่างน่าเหลือเชื่อ เนื่องจากเขาอยู่ในรายชื่อผู้เล่นหลายคนที่ต้องผ่านช่วงเวลาแห่งความขัดแย้ง หรือความเสียใจในช่วงสุดท้ายของเส้นทางชีวิตการค้าแข้งที่นี่ เมอร์ฟี่จวกบังโมป่วนห้องแต่งตัวปมสัมภาษณ์ดราม่าเมอร์ฟี่บอกว่าซาร่ามีสิทธิ์จะอารมณ์เสีย โมโหหรือผิดหวัง เพราะถูก drop บนมานั่งสำรอง 3 เกมติดต่อกัน แต่เขาก็แนะนำว่าดาวเตะวัย 33 ปีควรเก็บเรื่องนี้ไว้ในทีม ไม่ควรพูดออกสื่อ ก็ไปเคาะประตูห้องกุนซือไปคุยกับบอร์ด จะทำอะไรก็ทำได้เลยเพื่อระบายความอัดอั้น เมอร์ฟี่พูดในรายการ Match of the Day แต่พอออกมาพูดแบบนี้มันทำให้ทีมมีปัญหาทำให้กุนซือมีปัญหา และสุดท้ายทุกอย่างมันกลายเป็นเรื่องของเขาคนเดียว คุณทำแบบนี้ไม่ได้ไม่ว่าคุณจะเห็นด้วยกับเขาหรือไม่ก็ตาม มันไม่ใช่วิธีจัดการเรื่องนี้ ซาร่าเตรียมเดินทางไปเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นวันที่ 15 ธันวาคม ขณะเดียวกันก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลเริ่มเปิดโอกาสพิจารณาอนาคตของเขาท่ามกลางความสนใจจากซาอุฟอร์มของลิเวอร์พูลเองก็ไม่ดีนักทำแต้มหล่น 4 จาก 5 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกแพ้ 2 เสมอ 2 และตอนนี้รั้งอันดับ 8 ของตาราง เมอร์ฟี่เสริมว่าทุกคนต้องสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองและต้องเล่นให้ได้มาตรฐาน นักเตะดังๆหลายคนก็โดนวิจารณ์เหมือนกัน โดนแฟนๆกดดันทุกคนถูกตัดสินหมด แล้วซาร่าอาจต้องอยู่ที่แอฟริกาคัพออฟเนชั่นจนถึงวันที่ 18 มกราคม หากว่าทีมชาติอียิปต์เข้าถึงรอบชิงแม้สถานการณ์จะตึงเครียดแต่เมอร์ฟี่เชื่อว่าซาร่าจะยังกลับมาเล่นให้ลิเวอร์พูลได้อีก ผมคิดว่าเขาจะได้ลงเล่นอีกครั้งนะ เขาต้องใช้เวลาให้ใจเย็นลง ทุกคนอยากเห็นตำนานอย่างซาร่าไปแบบจบสวยๆ อาจเป็นช่วงท้ายฤดูกาลแบบนักเตะระดับตำนานคนอื่นๆ ผมหวังว่ามันจะไม่จบแบบแย่ๆ เพราะสิ่งที่เขามอบให้สโมสรมีค่ามาก แต่ถ้าเจ้าตัวยืนยันอยากย้าย มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ลิเวอร์พูลยังคงควบคุมสถานการณ์อยู่เพราะซาร่ายังมีสัญญา แต่ถ้าเขายืนกรานอยากไปจริงๆ อาจมีความเคลื่อนไหวในเดือนมกราคม โอเว่นเตือนซาร่าสงบปากหลังบ่นลิเวอร์พูลหวั่นอนาคตสั่นคลอน ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษเปิดใจหลังโมฮาเหม็ดซาลาห์ดาวยิงคนสำคัญของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ทิ้งระเบิดใส่ต้นสังกัด หลังจบเกมที่หงส์แดงบุกเสมอลีดส์ยูไนเต็ด 3-3 ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาบังโมซึ่งเตรียมตัวไปรับใช้ทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นพูดแบบตรงไปตรงมาว่าเขาไม่พอใจกับสถานการณ์ของตัวเองในตอนนี้หลังตกเป็นตัวสำรองมา 3 แมตช์ติดต่อกัน ซึ่งเป็นการตอกย้ำข่าวลือเรื่องอนาคตกับสโมสรที่เริ่มสั่นคลอน โอเว่นซึ่งเป็นเด็กปั้นของลิเวอร์พูลและก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ก่อนจะค้าแข่งกับทีมยาวนานถึงปี 2004 โพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X ในกรณีของซาลาห์ว่า โอ้โมซาลาห์ผมสามารถจินตนาการได้เลยว่าคุณรู้สึกยังไง คุณแบกทีมชุดนี้มาอย่างยาวนานและคว้าแชมป์ทุกอย่าง แต่นี่มันคือการแข่งขันของทีมและคุณไม่สามารถออกมาพูดแบบนั้นต่อสาธารณะได้ คุณกำลังจะไปเล่นศึกแอฟคอนอีกสัปดาห์หนึ่ง คุณควรสงบปากสงบคำบ้าง สนุกกับการได้ลงเล่นให้ทีมชาติของคุณ แล้วค่อยกลับมาดูว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรเมื่อคุณกลับมาโอเว่นระบุ ทั้งนี้การแสดงความเห็นของซาลาห์ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับอนาคตของลิเวอร์พูลแม้นักเตะจะมีสัญญาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์จนถึงสิ้นสุดเดือนมิถุนายน 2027 และมีรายงานว่าหลายทีมจากตะวันออกกลางโดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียต้องการนักเตะไปร่วมทีม ราโชฮานรายงานว่าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ไม่ใช่ทั้งปัญหาและทางออกในตอนนี้ จริงๆแล้วทางออกที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในตอนนี้น่าจะเป็นที่ระบบการเล่นมากกว่าอย่างอื่นใด และหากอาร์เนอร์จะลองมองดูในทีมเวลานี้เขามีสุดยอดกองหน้าอยู่2คน คนหนึ่งพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว อย่างอเล็กซานเดอร์ อิซัค กับอีกคนหนึ่งที่ยิ่งเล่นยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆอย่างอูโก เอกิติเก้บางทีเฮดโค้ชคนนี้น่าจะลองระบบ 4-4-2 โดยใช้อีซักและเอกิติเก้บวกกับการให้โมซาลาห์อยู่ในตำแหน่งแนวรุก2คน ร่วมกับฟลอเรียน เวียร์ตซ์ โดยมีไรอันกราเฟนแบกและโดมินิก โซโบสไลเป็นคู่แดนกลางตัวหลัก เพราะตอนนี้ที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วว่าการที่เขาจมปลักกับการใช้โคดี้กัคโปในตำแหน่งปีกซ้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันไม่มีอะไรที่จะดีขึ้นมันแย่ลงเรื่อยๆเพราะเขาไม่ได้ตอบสนองสิ่งที่ดีที่สุดกับโอกาสที่ได้รับเลยด้วยซ้ำแต่ปัญหาเหล่านี้มันก็เป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกแล้วไหนจะเรื่องเนื่องจากโค้ชลูกตั้งแต่ที่แย่ปัจจัยสำคัญที่สุดความมั่นใจของอิบราฮิมาโกนาเต้ที่ลดลงไปเรื่อยๆและอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ที่ยังไม่เคยกลับมาเป็นคนเดิมในฤดูกาลที่แล้วจนถึงตอนนี้มันเป็นปัญหาใหญ่พอๆกับความผิดพลาดส่วนบุคคลการเสียบอลการเคลียร์บอลออกจังหวะอันตรายนั้นลิเวอร์พูลไม่มีคุณภาพเลยในเรื่องนี้ไม่มีผู้เล่นที่จ่ายบอลเพื่อกระตุ้นการบุกสถานการณ์แบ็กซ้ายที่ไม่มั่นคงและกองกลางตัวตัดเกมสำคัญไม่ว่าซาลาห์จะได้ลงเล่นหรือไม่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรดังนั้นอาร์เนอร์ควรจะฉลาดในเรื่องแท็กติกและรู้ตัวว่าเรื่องการรับมือกับลูกตั้งเตะมันไม่ได้ผลที่ดีเลยเขาควรที่จะคิดค้นระบบที่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นได้เพื่อให้ยังคงรักษาผู้เล่นระดับตำนานเอาไว้ได้อย่างน้อยมันก็น่าจะทำให้ห้องแต่งตัวมีเสถียรภาพและไม่ได้ย่ำแย่แบบนี้ ตอนนี้อาร์เนอร์ไม่ได้เผชิญหน้ากับผลงานของทีมหงส์แดงที่ย่ำแย่แค่ในสนามเท่านั้นแต่บรรยากาศในห้องแต่งตัวเขาก็ทำให้มันย่ำแย่ลงไปอีกด้วยและแน่นอนว่าเขาไม่สามารถแก้ไขสิ่งนี้ได้อีกแล้วและคนที่แก้ไขเรื่องนี้ได้ก็คือบอร์ดบริหารของสโมสรเท่านั้น เฮนรี่วินเทอร์รายงานว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายเขาเป็นที่รักของแฟนบอลของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างมากจากความสำเร็จตลอด 9 ปี 420 นัดยิงได้ 250 ประตู แอสซิสต์ 113 ครั้งและคว้าแชมป์ได้ถึง 8 สมัยรวมถึงพรีเมียร์ลีก 2 สมัยและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกความทรงจำอันน่าจดจำมากมายบันทึกประวัติศาสตร์มากมายซาลาห์จะไม่มีวันเดินอย่างเดียวดายเพราะเขาเป็นที่ชื่นชมของแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างมากจากวิธีที่เขาเป็นตัวแทนของสโมสรได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งในสนามและนอกสนามปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นทันทีต่อเส้นทางที่ดูเหมือนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ของซาลาห์สู่การออกจากแอนฟิลด์ซึ่งไม่ใช่ความสมัครใจของเขาเองคือความเศร้าไม่ใช่ความจริงที่ว่ามันเกิดขึ้นจริงซาลาห์มีกำหนดจะย้ายทีมหรือถูกย้ายทีมอยู่แล้วบางทีอาจจะไปยังซาอุดิอาระเบียและฟอร์มการเล่นของเขาก็ตกต่ำลงเรื่อยๆเขาอายุ 33 ปีแล้วสิ่งที่ทำให้เกิดความเศร้าคือวิธีการออกไปของซาลาห์มากกว่าซาลาห์ไม่ควรได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษในแง่ของตำแหน่งแต่เขาก็สมควรได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษในวิธีที่ลิเวอร์พูลทำงานร่วมกับเขาในตอนนี้เขายังคงเป็นผู้เล่นของสโมสรที่ยอดเยี่ยมเขายังเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกอีกด้วยหากซาลาห์ต้องจากไปซึ่งเขาไม่ได้ร้องขอหวังว่ามันจะเป็นไปอย่างที่เขาสมควรได้รับในสิ่งที่เขาทำเพื่อสโมสรที่ภาคภูมิใจในคนที่จะไม่ต้องเดินอย่างเดียวดายหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ